สวัสดีครับ วันนี้พามาชม อีแตนดัม6ล้อดัมนะครับตัวนี้ เครื่อง RT 140 ระบบไดสตาร์ทในตัว เครื่องนิ่มครับตัวนี้ มีหวอเป่าลมครับ มีแตร ระบบไฟพร้อม อุปกรณ์ตกแต่งครบครันครับคันนี้ เบาะเป็นเบาะ ผ้าเบาะหนัง VIP เย็บลายหมากรุก VIP ครับ เกียร์เป็นเกียร์สาย ระบบยกดัมสโลว์ ระบบควบคุมไฟเป็นแบบ Push Start กดสตาร์ทได้เลย นะครับ มีไฟเตือนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ภายในห้องโดยสาร ระบบควบคุมแตร ต่างๆนะครับ คัสซี เป็นคัสซีหน้า6นะครับ หน้า6ยาวทั้งเส้น แหนบ อัดจระบีเสริมเหล็กหนา สวยครับคันนี้ต่อใหม่นะครับเป็นรถต่อใหม่ เพลาท้าย110ชุด110ทั้ง8น็อต นะครับ สวยๆครับดัม4ตัน กระบอกดัม4ตัน กระบอกดัมเป็นกระบอกดัมใหม่ กระบะใหม่ ใหม่ทั้งหมดนะครับเฉพาะความยาวของกระบะก็3.50 เมตร กว้าง1.95 เมตรโดยประมาณ1.95 เมตรใช่ครับ ยังไม่ผ่านการบรรทุกครับคันนี้ ใหม่ ดูร่องรอยไม่มีร่องรอยเลยนะครับยังไม่มีรอยด่าง สวยครับสเปคเต็มเลยครับคันนี้ อุปกรณ์ตกแต่งครบครันครับบังคงบังโคลนบังฟงบังฝุ่น จัดให้หมดเลยครับ สายอีแตนซิ่งไม่ควรพลาดครับ ท่อลั่นๆเลยฮะพร้อมชุดถังลมเสริม เบรกลม อุปกรณ์ตกแต่งครบครันครับ ราคาย่อมเยาครับที่สามารถ เอื้อมถึง ไม่แพงจนเกินไป ในราคา 280,000 เท่านั้นนะครับ พร้อมจัดส่ง สนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับ 0856596501 รถอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ บ้านไกลมีบริการส่งเช่นเคย สอบถามติดตามกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ